พี่คัดแยกได้เลยค่ะหัวผ้าพี่คัดแยกได้เลยเพราะว่าแบรนด์ออกค่อนข้างดีผ้าสวยและผ้าสะอาดแนะนำเลยว่าพี่รีดอย่างเดียวก็พอนะเพราะพี่รีดอย่างเดียวก็คือสวยแล้วแต่ถ้าพี่อยากให้มันสวยกริบแบบว่าเฮ้ยฉันขึ้นไลฟ์หรือฉันขึ้นแขวนขายแล้วให้มันสวยแบบกริบกริบเลยพี่คลีนผ้าเพิ่มพี่ซักผ้าเพิ่ม จะได้สวยแบบสวยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือได้ราคาดีด้วยแค่สามก้อนเท่านั้นนะคะตัวนี้หนูจัดให้แค่สามก้อนเท่านั้น
นี่ไม่ทะลุตา ฝากให้อมซื้อ ศูนย์หกสองที่
ศูนย์หกสอง เอช ใช่ไหม
ศูนย์สองเอสเลย
อืม
ไปจีใช่
อ่าใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้ใครจะเอาก้อนใหม่โอเคหกสองเท่ากับจำนวนค่ะ ก้อนใหม่รหัส ซี เอฟ โอ เค หกสองเท่ากับจำนวนค่ะ ช่วงนี้จัดไปได้เลยพี่เพราะว่าถ้าเป็นช่วงหนาวราคานี้ไม่มีแน่นอนค่ะ
แยกไหม
พี่ดำถ่ายแล้วมั้ง ขอยังไม่ได้ถ่าย นิดนึงก็ได้
สีแดง
มีลูกค้าเปิดได้เชอรี่นะเป็นกางเกงเชอรี่นะ นี่ ยังใหม่เลยลูกค้าบอก เนี่ยลูกค้าบอกว่างานสะอาด คือไม่คิดเลยว่าแบบงานจะสะอาดแล้วก็ใหม่ขนาดนี้กับโปรกับโปรราคานี้ เนี่ย รวมชายรวมหญิงนะคะพี่รวมชายรวมหญิงแบรนด์ออกเยอะแบรนด์ออกดีแบรนด์ออกฉ่ำมาก เออเอาไปแยกเถอะค่ะราคานี้รีบจัดเถอะค่ะสามก้อนเท่านั้นค่ะพี่ค่ะเหลือแค่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ
สามพันเก้าร้อย
ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับมาได้เลยค่ะพี่ ก้อนรีวิวจะไม่มีโปรส่งฟรีนะคะเราขาย ลดล้างสต็อกแล้ว กางเกงเขาจะออกมากกว่าเสื้อพี่ของผู้หญิงตัวไหนที่เป็นแบบแนวขาบานขากระบอกใหญ่ๆอันเนี้ยเออเดี๋ยวนี้พวกวัยรุ่นที่เขาใส่แบบเป็นคล้ายๆสไตล์กีฬาเขาก็ใส่กันเยอะนะพี่
บาท
อาดิดาส อาดิดาส อ่ะใครอยากได้ก้อนนี้พิมพ์รับมาได้เลยค่ะ เหลือ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะแม่บอกแล้วว่างานสวยงานใหม่เห็นไหมเชื่อยัง อืมอาดิดาสนะ แล้วบอกแล้วว่าแบรนด์เยอะเห็นไหมเชื่อยัง
เชื่ออย่างตะดุจี
โอ้ยสตุชี่ โอ้ มาไงก่อน อุ้ยแท้ด้วยอ่ะเธอ อือ เหลือ สามพันเก้าร้อย จ้าบอกเลยว่าแบรนด์เยอะ บอกเลยว่าแบรนด์เยอะ ใครจะเอารีบพิมพ์รับเลยบอกเลยว่าแบรนด์เยอะกางเกงเขาจะออกมากกว่านะเสื้อเขาออกแต่ว่าน้อยนะจ๊ะ เสื้อเขามีน้อยนะจ๊ะ อ่ะพี่พิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวปูส่งยอดให้ทางทางแชทค่ะพิมพ์พิมพ์รับรีวิวได้เลย ถ้าจะรับก้อนนี้นะพิมพ์รับรีวิวได้เลยเดี๋ยวปูส่งยอดให้ทางแชท พอดีวันนี้หน้าร้านยุ่งนิดนึงค่ะพี่
อันเดอร์
อันเดอร์ ถ้าพี่จะรับก้อนนี้พี่พิมพ์รับรีวิวได้เลย เดี๋ยวปูส่งยอดให้ทางแชทก้อนนี้ โอเคค่ะพี่ ปูส่งยอดให้ค่ะรีดด้วยไหมพี่รีดด้วยไหมพี่ให้รีดด้วยไหม
อันนี้มันอะไรนะ ซี พี เอส เนี่ย เหมือนที่ใส่เสื้ออยู่เลย
แชป <laughs> แชป แชปไง พี่ให้รีดด้วยไหม รีดได้เลยเดี๋ยวปูส่งยอดให้จ้ะ นี่นี่นี่ตัวที่ฉันถืออยู่เนี่ยนานละ
มีการตัด
ก้อนใหม่เหลืออีกสองก้อนนะ
อย่ายี
ก้อนใหม่เหลืออีกสองก้อนนะจ๊ะ
นี่ได้สวย
ก้อนใหม่โอเคหกสองเท่ากับจำนวนค่ะ
งานเดสตั
เออ คือเสื้อมีมันน้อยมากเลยพี่ ปูเปิด ปูเปิดวันนั้นก็เสื้อออกน้อยส่วนใหญ่จะออกเป็นกางเกงค่ะใครที่แบบว่าอยากได้กางเกงสเวตเตอร์เยอะๆก็เอารหัสนี้ไปแทนได้นะเพราะว่าถ้าเป็นกระสอบกางเกงสเวตเตอร์ล้วนก็ หกพันเก้า นะคะกางเกงสเวตเตอร์ล้วนก็ หกพันเก้าร้อย ใครจะเอาที่แบบราคาถูกกว่ามีเสื้อปนไม่เยอะขายกางเกงรหัสนี้ปูว่า พี่ได้เกินคุ้ม เนี่ยคือเวลาที่เราเปิดกระสอบกางเกงสเวตเตอร์งานมันก็ออกแบบนี้แหละพี่เหมือนกันเพียงแต่อันเนี้ยเขาอาจจะมีเสื้อติดมานิดนึง
ไนกี้
แบรนด์ฉ่ำค่ะใครที่ขายขายงานป้ายโอเคใครที่ซื้อป้ายโอเคอยู่ประจำเนี่ยพี่พี่เปิดอยู่บ่อยๆเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่า งานมันเป็นแบบนี้เลยเวลาที่ปูเปิดในแต่ละรอบนะ ก้อนใหม่ว่างอีกสองนะใครจะเอา
บาน
นี่กำลังหาเสื้ออยู่เนี่ยไม่เจอเสื้อเลยอะ ผู้แก๊ปนะเนี่ย รวมชายรวมหญิงค่ะพี่รวมชายรวมหญิง รวมชายรวมหญิง
อาดิดาส
รวมชายรวมหญิง สตุชชี่ตัวเมื่อกี้สวยอยู่ อืม นี่ทรงผู้ชายเลยนะ ทรงผู้ชายที่ผู้หญิงใส่ได้นะ โอ้ขาใหญ่ ขาบานอุ้ยขาบานสวยอะ ขาบานสวยอะ นี่ห่ออะไรวะ โอ้แม่ขาใหญ่สวยมากเลยอะดูดิ ทรงสวยอะ เหลือสามพันเก้านะ โอ้หนังเสื้อมาแล้ว เสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้ว อาดิดาสนะคะก้อนใหม่ใครจะเอาพิมพ์ได้เลยนะคะ
สุพรีม
นี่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 เสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้ว โอ้เป็นทรงแจ็คเก็ตเบสบอลเลยว่ะเสื้อ เสื้อเป็นทรงเบสบอลเลยอ่ะ เฮ้ยเสื้ออย่างสวยเลยอ่ะ เสื้อไปงานเบสบอลเลยสเวตเตอร์เบสบอลเลย ยังสวยเลยใหม่มากเลย ใครจะเอาก้อนใหม่รีบพิมพ์จ้ะโปรสามพันเก้านี่ไงเหมือนฉันเจอเสื้ออีกตัวหนึ่ง
วันแค่สอง
วางแค่สองก้อนแล้วนะ นี่ อุ้ยทอมมี่ อืม เสื้อนะ เอาลีคูเปอร์ก่อนลีคูเปอร์
ลีคูเปอร์
แล้วก็ตามด้วยทอมมี่บอกแล้วแบรนด์ชามรีบเลย สามพันเก้าร้อย สองก้อนสุดท้าย สามพันเก้าร้อย สองก้อนสุดท้าย
อืมคาบาน
ขาบ้านขาใหญ่จ้ะ อุ้ยได้นี่อีกแล้วอ่ะ เหมือนเหมือนงานเบสบอลอีกแล้วอ่ะ ดูดิ เสื้อโอ้ไนกี้สองแถบ ป้ายใหม่ไหมเนี่ย โอ
ไม่เจอ้
เนี่ยลูกค้าบอกว่าที่เป็นสเวตเตอร์คอกลมอ่ะขายได้ราคา ป้ายเต็มด้วยนะป้ายแท้นะ
มีด้านข้างด้วย
โอ้โคตรเท่เลย นี่ ใครจะเอาก้อนใหม่ก็เร็วๆนะ จะบอกว่ารอบหน้ามันไม่มีแล้วพี่ราคาเนี้ย โรงงานเขาขึ้นราคาทุกอย่างแล้วจ้ะ ใครที่ซื้อไว้ได้ก็ซื้อไว้เลยพี่ถ้าคิดว่าเฮ้ยพี่ขายงานตัวนี้อยู่นะคะ ก็ซื้อไว้ได้เลย แชมเปี้ยน งานอย่างใหม่เลย อืม
อยู่มิโตร
โอ้ยังหล่อเลยว่ะ ไนกี้อ่ะโอ้ กางเกงออกเยอะบอกแล้วว่าพี่ไม่ต้องไปซื้อแบบเป็นกระสอบกางเกงสเวตเตอร์ล้วนให้มันให้มันแพงกว่า นะอันนี้แหละกระสอบกางเกงสเวตเตอร์เราไม่ได้จัดโปรนะคะ อันนี้เราก็จัดให้แค่นี้สามก้อนจบจบไป อืม ขาบานขาใหญ่ Uniqlo นะจ๊ะ Uniqlo
อืมออกข้าง
วู เอ ยู ค่ะ
มีงานรีดอีก
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนบ่ายนะอีกรอบหนึ่งนะคะ
งานรีดไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนบ่ายอีกรอบหนึ่ง ขอพักเบรกทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายมาเจอกันนะ รายการที่พี่ๆขอไว้ตอนบ่ายเดี๋ยวมาเปิดให้นะ พี่ๆขออะไรไว้ตอนบ่ายอย่าลืมมาดูด้วยนะ
B L A C X
โอ้ยสวยอ่ะ
ทรงเหมือนเด็กสเก็ตเลย
เออแบล็คอะไรอ่ะ เหมือนกางเกงแบบเด็กฮิปเลยอ่ะ ก็สวยอ่ะพี่นี่เขามีตรงนี้มาให้ด้วย เสื้อก็มีแค่นี้แหละพี่อย่างที่เห็นมีไม่เยอะที่เหลือก็จะเป็นกางเกง
เย่
ไนกี้ แบรนด์เยอะๆเอาไปเลย สามพันเก้าร้อย เฮ้ยฟิล์มเหมือนตัวเมื่อกี้เลยพี่ขอ เออออกแต่งานแบบทรงเบสบอลทั้งนั้นเลยอะ เสื้อมีแต่น้อยจ้ะ
L A
น้อยแต่แบบว่า น้อยแต่มากเป็นไงล่ะเออ
อันนี้พี่ก็ไอรีดด้วยนะ
รีบจ้ะ สับเปล่าจ้ะแบรนด์เก่าฉ่ำๆไป อืม ขาบานๆขาใหญ่ๆแบรนด์ฉ่ำๆไป ไนกี้สวย
นี่
โอ้ขาใหญ่ด้วยโอ้สวยว่ะ ไนกี้แอร์ เท่ว่ะ
National Geographic
โอ้ เอายกก่อนยกก่อน เราเจอแต่เสื้อเนาะ ไม่คิดว่าเจอกางเกงด้วย เชือกปลายขาอะไรก็อยู่ครบนะคะ ลมแรงมากเลยอะ ก้อนใหม่ว่างสองพี่ใครจะเอารีบเลย รีบแจ้งได้เลย เอ็ม แอล บี เอ็ม แอล บี ยังใหม่ยังสวยยังเต็มยังสะอาด เอ็ม แอล บี
เหมือนเบสบอลเลย
เออเนี่ยออกเป็นสไตล์แบบนี้หมดเลยอ่ะเสื้อ อืมตัวนี้ลายสวย โคตรเท่เลย เด็ก อีกสองก้อนนะ ใครอยากรับรีบแจ้งอีกสอง